สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารการศึกษา ท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนสำคัญในการเห็นความสำคัญของเยาวชนนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ คอนเสิร์ตลูกทุ่งการกุศล อนันตะพาความสุข โชคดี สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ พบกันท่านใดที่ยังไม่ได้จับจองโต๊ะนะคะ สามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนอนันตะนะคะ และตอนนี้นะคะจากที่สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่ได้เป็นรูปแบบเฉพาะความสนุกสนานอย่างเดียว แต่ยังมีการทอล์กโชว์แล้วให้ความสำคัญกับเรื่องของ อี เอฟ นะคะ ก็คือ Executive Function นะคะ เป็นการช่วยเหลือให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะสมองนะคะ เพื่อฝึกในการควบคุมตนเอง เราก็จะได้สามารถประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงได้รับนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตาม คอนเสิร์ตนี้ได้ และใครก็ตามนะคะ ยังไม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เชิญชวนนะคะ จะมีการแสดงของน้องๆหนูๆจากโรงเรียนสังกัดเอกชน สังกัดโรงเรียนรัฐบาล มาแสดงความสามารถพิเศษ และพบกับบุคคลสำคัญนะคะ มาทอล์กโชว์ในเรื่องสำคัญตามหัวข้อนี้เลยนะคะ แล้วพบกันวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ